หมายสูงฮะ ครับผมผม ครูจายปืนหลีหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเจก็ได้นะครับคุณเจหรือว่าน้องเจก็ได้นะครับครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงสามเหตุผลที่เราควรที่จะไปเที่ยวรัฐฉานหรือว่าเมืองรัฐของคนไทยใหญ่สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับสามเหตุผลนี้ก็ ลองฟังกันดูนะครับถ้าใครสำหรับใครที่เป็นสายท่องเที่ยวสายเที่ยวแบบอยากเห็นชีวิตแบบใหม่ๆหรือว่าอยากไปพักผ่อนแบบอะไรเห็นอะไรที่มันใหม่ๆบ้างก็ลองฟังสามเหตุผลดูว่าทำไมเราถึงควรที่จะไปเที่ยวรัฐฉานสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ครับผมรัฐฉานนั้นเป็นเป็นรัฐที่มีห้าสิบเอ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็มีประชากรประมาณ สักสิบล้านกว่าคนที่เป็นคนไทยใหญ่หรือว่าเชื้อสายคนไทยนี่ก็มีประมาณแปดล้านกว่าคนนะครับ อ่าครับผม ก็เมืองก็ออกจะใหญ่เนาะอ่าคล้ายๆแบบ อ่าประมาณภาคเหนือภาคกลางรวมกันประมาณนั้นนะครับแล้วสามเหตุผลที่เราควรที่จะไปเที่ยวเนี่ย ก็หนึ่งเลยอย่างแรกเลยนะครับก็คือ อ่าเราจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆนะครับที่เราไม่เคยเห็นในประเทศไทยนะครับเราคุณเคยแบบเคยมีความรู้สึกไหมว่าเที่ยวในประเทศไทยถึงแม้ว่าที่มันจะสวยนะที่มันจะแปลกใหม่แต่มันไม่ทำให้เราอึ้งไม่ทำให้เราแบบว้าว โห Amazing มันไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันมันความรู้สึกมันยังเป็นในประเทศไทยอยู่อะ เนาะเคยแบบนั้นไหม ถ้าคุณไปเที่ยวฝั่งนู้นเนี่ยนอกจากสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้เห็นสิ่ง สิ่งปลูกสร้างใหม่ๆแล้วคุณก็จะได้เห็นแบบวัฒนธรรมใหม่ๆนะครับสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆที่จะได้เห็นก็คือหนึ่งเนี่ย หอคำหรือว่าพระราชวังที่มีมาก่อนตั้งแต่ สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีอยู่ยังหลงเหลืออยู่ในบางเมืองอย่างเมืองผมเนี่ยบ้านผมเนี่ยเมืองลายค่าเนี่ยยังมีอยู่ยังไม่แบบถูกทำร้ายอะไรยังไม่แบบถูก ถูกแบบ ทุบทิ้งอะไรนะครับยังเป็นพระราชวังแต่ก็คือเขาสร้างเป็นวัดนะครับเอาถวายให้ที่ดินวัดก็คือไม่โดนถล่มไม่โดนพม่าทำร้ายนะครับ อ่าแล้วก็สิ่งแปลกใหม่ก็ถ้าไปฝั่งนู้นก็จะเขาจะขับรถกันเลนเลนขวานะครับก็อันนี้ก็จะแปลกใหม่อีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผม อ่ายังแบบบอกได้ไม่หมดหรอกครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดคือฝั่งนู้นธรรมชาติมันยังไม่ถูกทำลายแบบ มันยังไม่ถูกทำลายเป็นธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์ อากาศก็ออกจะหนาวแบบตลอดทั้งปีประมาณนั้นนะครับอันนี้คือเหตุผลแรกนะครับเหตุผลที่สองนะครับก็คือไปย้อนวัยไปย้อนยุคกันหน่อยนะครับถ้าใครที่เกิดมาในยุคที่แบบทันการแบบการค้าขายหรือว่าการค้าขายการการขนส่งด้วยล้อเกวียนนะครับก็แนะนำนะครับบ้านเราก็ยังมีอยู่ยังแบบยังหลายๆพื้นที่ก็ยังใช้ล้อเกวียนกันอยู่นะครับอันนี้ก็ ใช้ในการขนส่งนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดี ไอ้พวกแบบ ผู้หญิงแบบยังใส่กระโปรงยังนุ่งสิ้นแบบสิ้นอ่ะผมไม่รู้ภาษาให้มันสื่อสารได้เนาะยังแบบกระโปรงยาวๆอันนี้ก็ยังมีอยู่ฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่การอาบน้ำจากในตลิ่งตามคลองพวกนี้ก็ยังเป็นถือเป็นวัฒนธรรมอันหนึ่ง ของคนบ้านนอกนะครับถ้าใครที่อยากจะไปแบบย้อนยุคแบบย้อนวัยว่าเอออยากจะ ย้อนไปในวัยหรือว่าย้อนไปในยุคที่ มันแบบยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับหรือว่าใครที่อยากจะย้อนวัยเด็กก็แนะนำไปเที่ยวนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้คือเหตุผลข้อที่สองนะครับส่วนเหตุผลสุดท้ายนั้นค่าครองชีพถูกมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าคุณได้เงินไทยไปประมาณสัก หมื่นห้าพัน หรือว่า หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยคุณก็ไปเป็นเศรษฐีฝั่งนู้นได้เลยมีเงินเป็นล้านเราบวกกับค่าครองชีพไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรมค่าที่พัก ค่าอาหารการกินเนี่ยมันก็จะถูกหมดยกเว้นแต่ว่าคุณจะไปซื้อกิน สินค้าไทยจากฝั่งนู้นมันก็อาจจะแพงเพราะว่าจะมีสินค้าเขาเรียกว่าอะไรดีมีภาษีนำเข้ามีอะไรหลายๆอย่างก็ไปฝั่งนู้นก็ต้องไปหากินของกินฝั่งนู้นก็ถูกแน่นอนนะครับ อันนี้คือถ้าสมมติว่าคุณได้เงินไปสักก้อนหนึ่งสักโอ้ถ้าได้เงินไปเงินไทยไปสัก สามหมื่น นี่เป็นเศรษฐีฝั่งนู้นแล้วนะครับ ก็คือค่าครองชีพถูกนะครับ อนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องภาษาก็ไม่ต้องปรับกันมากนะครับถึงแม้ว่าคนไทยใหญ่นั้นจะพูดภาษาไทยไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็ภาษาไทยใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คล้ายๆภาษาไทยอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนไทยใหญ่ฝั่งนู้นเนี่ยตอนนี้มีโรงเรียนเปิดสอนภาษาไทยเขาสนใจภาษาไทยกันมากเลย แถมยังแบบดูทีวีไทยอ่ะดูทีวีไทยแบบเหมือนเราอยู่ประเทศไทยอ่ะดูทีวีไทยดูละครไทยพวกนี้นะครับก็ ผมว่าใครที่มองหาสถานที่ใหม่ๆเนี่ยเหมาะเจาะเลยนะครับไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ไปดูว่า คนเชื้อสาย ไทยไทยไทยเนี่ยหรือว่ามันเป็นอยู่กินกันยังไงนะครับก็จะได้รู้วิถีชีวิตนะครับก็ผมแนะนำให้ไปเที่ยวนะครับก็ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับรอให้เหตุการณ์มันสงบเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีการเมืองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างการเมืองยังไม่นิ่งนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็ กดอย่าลืมกดติดตามนะครับเพราะว่าผมจะให้มันถึงแสนซับไวๆถ้าถึงแสนซับเนี่ยผมจะพาเที่ยวแบบว่าพระราชวังตรงนั้นเป็นยังไงนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับ